สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับมาพูดข่าวคราวของคาร์วัลโญ่กันหน่อยนะครับเอ้าเห็นเลยนะครับลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยแถลงการครับคว้าตัวคาร์วัลโญ่ครับร่วมทัพวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับจะกลายร่างแล้วนะครับ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลครับยืนยันว่าฟาบิโอคาร์วัลโญ่ครับแข้งตัวรุกวัย 19 ปีของฟูแล่มเนี่ยจะย้ายกลายร่างเข้ามาเป็นหงแดงในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ คาร์วัลโญ่ครับมีบทบาทสำคัญช่วยให้เจ้าสัวน้อยเนี่ยเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกนะครับโดยยิงไป 10 ประตูและทำไป 8 แอสซิสต์ครับในการลงสนาม 36 นัดให้กับทีมของมาโกซิวาที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซีซั่นก่อนหน้านั้นครับเขาลงสนามไป 4 นัดให้กับฟูแล่มในลีกสูงสุดครับโดยฉลองการลงตัวจริงพรีเมียร์ลีกนะฮะด้วยการยิงประตูในแมตช์บุกเยือนเซาแธมป์ตันเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 นะครับ ดาวเตะรายนี้ครับเกิดในเมืองลิสบอนครับประเทศโปรตุเกสนะครับปัจจุบันเขารับใช้ทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุไม่เกิน 21 ปี แม้ก่อนหน้านั้นครับจะเคยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นเยาวชนก็ตามนะครับ คาร์วัลโญ่เนี่ยแจ้งเกิดจากระบบเยาวชนของฟูแล่มครับก่อนได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไป 44 นัดแล้วนะครับในตอนนี้ สำหรับรายละเอียดในการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายค่าตัวให้กับฟูแล่ม 5 ล้านปอนด์ครับบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 2.7 ล้านปอนด์นะครับ คาร์วัลโญ่ครับจะได้รับสัญญายาวจนถึงปี 2027 นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการใส่เงื่อนไขจ่ายส่วนแบ่งค่าตัวในอนาคตเนี่ยให้กับทางฟูลแลมครับที่ประมาณ 20% ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวของคาร์วัลโญ่นะฮะ อนาคตไกลแน่นอนครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับวัยเพียงแค่ 19 ปีครับตอนนี้ก็เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยครับรอแค่เปิดตัวในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็จะกลายร่างมาเป็นลิเวอร์พูลหงแดงแล้วสำหรับเจ้าหนูคาร์วัลโญ่นะครับ โอ้ฟอร์มดีมากๆครับอยู่กับฟูลแลมในตอนนี้นะ ทำให้เจ้าสัวน้อยเนี่ยเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จด้วยนะฮะยินดีด้วยนะครับสำหรับคาร์วัลโญ่ในครั้งนี้ครับได้ย้ายมาลิเวอร์พูลสมใจเขาแล้วนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงจะตามรอยนักเตะคนไหนครับมาดูกันหน่อยนะครับจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองได้หรือเปล่านะมาดูว่ามาอยู่ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลโอกาสลงเขาจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามผลงานเจ้าหนูคนนี้ได้เลยครับสำหรับฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับจัดไปครับผม